อืมด่านนี้ด้วย ไม้บานเลย ไปวิ่งอย่างไวเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> คนละทีคนละทีก่อน <laughs> วิ่งกันให้ว่อนวิ่งกันให้ว่อนวิ่งกันให้ว่อน ต้องมีคนล้มอ่ะบอกเลยต้องมีคนล้มเนี่ย ต้องมีคนล้ม อดัมนี่แหละ โอ้ย รอดไปได้ยังไง ยังกล้าปั่นนะไม่กลัวเลยเลย พวกนี้เนี่ยมันเห็น killer เหมือนของเล่นเหรอ ฮะ เห็น killer เหมือนของเล่นเหรอ ไปไหนแล้วทีนี้ อ้าวแจกความเจ็บปวดแจกความเจ็บปวด อันรวดร้าว ไหนกันไปไหนกันโดนหมดทุกคนอะ ทืบไม้ไว ทืบไม้ไวโอ้โหวิ่งกันให้ว่อนเลย ด่านอะไรวะเนี่ย มาหาไม้กันวะ back step back step นี่แน่ ไป อ้าวเฮ้ย ตายยากเหรอโถ่เอ้ย เราก็นึกว่าล่วงไปแล้ว อ้าวอ้าวอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะ ไอเราอะโดน นี่นี่นี่เดี๋ยววิ่งออกมานี่ออกนี่ ดักนี่เลยเป็นไงอะไม้หนึ่งแผ่น ทุบไป ง้างตั้งแต่แปดไม่โดน เอ้ยอย่างนี้โดนดิอย่างนี้โดนดินี่ นี่ไปเรียบร้อย หนึ่งเครื่อง หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งคนตาม step เกม โอ้ยมี perk ไอ้นี่ด้วย นี่นี่ไปหนึ่งดอกไป โดดเข้าไหนอะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดไป กั้นหน้าต่างไปไปโดดไหนอะโดดไหนต่อ ไม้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  เฮ้ยต้องเดินไล่อะเดเลตมันช้าไป back step ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง หน้าสั่นไปดิ หน้าสั่นไปดิ ตัวเดินดินกินข้าวแกง มันทำอะไรมาเนี่ย อะมาทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ทางตันนั้น ไอ้หนู <laughs> ไปไปไป รอเล่นกับ killer ไม่ได้นะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ไง เอาไปก่อนไงหนึ่งดอกไง ไปก่อนหนึ่งดอกไง นี่เอาไปหนึ่งดอกไป ไปเลยนี่มา แขวนไปก่อน เปรี้ยวไม่ได้แล้วนะ คนละเฟกเกือบหมดแล้วนะ ไปไป หาเหยื่ออะไรต่อไป ฝั่งนี้ไม่เห็นเลยนะ เราก็ทืบไปแล้วนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรอยเท้าแล้วกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ออกเฟสแบบชิวๆ ไปก่อนหนึ่งดอก เราก็เล่นคนนี้เลยนะ ตามตามตามแบบไม่มีโก้ คนนี้ล้มอ๋อคนนี้อะ เอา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  เอ้ยหลอกสเต็ป วิ่งออกไปแล้ววิ่ง เอา ไม่ช่วยเพื่อนกันเลย เดี๋ยวเราคนนี้ก่อน ค่อยเป็นค่อยๆไป ไป เลยเครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย อ้าวอ้าวคนนี้จะมาช่วยจะมาดึงจะมาดึงดึงแบบไม่มีโก้เหรอ นี่นาย ไปไหน ไปไหน เจอสองคนแล้วนะ คนหนึ่งอยู่นี่คนอยู่นี่ เดี๋ยวเราคุมโซนไว้ อ่าเข้าเสาเลย เฟสสองเฟสสองแบบชิวๆไป ไปไหนแน่อดัมโดนนะไฟฉายอะ ไม่มีที่จุกนะหนึ่งดอกไป วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน อะไรเขาเนี่ยเขาเล่นอะไรเขาเนี่ย <laughs> ไป <laughs> ไปอยู่บนยอดเสาอ้าวคนนั้นเขาไปช่วยกันนะว่ะ จะตายนะเพื่อนจะตายนะ เรียบร้อยนะไม่ไม่ช่วยเพื่อนยังไม่ได้นะ เขาไปไหนอะ เขาทิ้งเพื่อนเลยอะ จะออกหลุมเหรอ ทำไมใจร้ายงั้นนะ อ้าวโอเคคนนั้นโดดออกเองเลยนะ เพื่อนไม่ช่วย พาไปหาคนนั้น มานี่พาไปหาคนนั้นพาไปหาคนนั้นเร็วไป ไปหาคนนั้นพาไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไปไปหาพาไปคนหนึ่งไม่ ไม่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 พาไปหาอีกคนหนึ่งอีกคนไม่ช่วยเพื่อนอะเร็ว ห้ามปั่น ห้ามปั่น อย่าไปฆ่าอีกคนหนึ่ง คนหนึ่งอยู่ไหน อีกคนหนึ่งอยู่ไหน พาไปหาอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค อยู่ไหนหนีเพื่อนเหรอ ไม่ช่วยเหรอขี้กลัวเหรอ ขี้กลัวเหรอ ไปลงนะ คนอีกคนนึงเราปล่อยไปนะเพราะว่าไอ้คนนี้มันปล่อยเพื่อนตายสองคนสามคนเลยนะไม่ช่วยนะ เราจะปล่อยคนนั้นไป ไอ้คนนี้ต้องตายนะ ไปเร็วปั่นไฟ ไปหาหลุมหาหลุม ไปโน่นหาหลุม ไม่ไปไม่ไปไม่ได้ไม่ได้ไปโน่นไป ไปหาหลุมไปหาหลุม เราจะปล่อยออกไปนะ เราจะเอาแค่ คนคนนู้นพอศพสามศพพอคนนี้เราจะปล่อยเขาไป คนนี้เขาช่วยเพื่อนดีไงเราสงสารเพราะเราเราเป็นเมนเมนเซอร์ไง แต่อีกคนนู้นอะวิ่งหนีเลยปล่อยเพื่อนตายสองคนเลยนะโดนแขวนปล่อยเพื่อนตายไม่มาดึงเลยนะแล้วไปแอบเนียน ไปค่ะออกหลุมออกหลุมคนนี้เราจะปล่อยเขาไป ให้เขาไปหาหลุม ออกมาแล้วเจอหลุมแล้ว